ลัคนาราศีพฤษภนะครับ งานติดติดขัดขัดไม่ได้อย่างใจ ความรักก็อึนๆ เมื่อไหร่จะดีนะครับ นี่เป็นคำถามนะครับที่มาจากทั้งทางแอปสีแดงแล้วก็แอปสีฟ้า นะครับซินแสหมิงถือโอกาสมาตอบให้ฟังตรงนี้นะครับทาง TikTok นะครับเพื่อให้ชาวลัคนาราศีพฤษภฟังให้เป็นแนวทางคือเรื่องของเรื่องอย่างนี้ ปัจจุบันเนี่ยในขณะที่ผมกำลังพยากรณ์ให้อยู่เนี่ยดาวพฤหัสจริงๆแล้วทับลัคนาราศีพฤษภอยู่ นะครับดาวพฤหัสเป็นประธานนะครับฝ่ายศุภเคราะห์ เป็นดาวใหญ่นะครับแล้วก็อยู่กับดาวมฤตยูนะครับซึ่งเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลง ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสยังมาจากเรือน ลาภะนะครับหรือว่าเรียกง่ายๆว่าเรือนลาภซึ่งมาทับลัคนา ที่ถามมาว่าทำไมติดติดขัดขัดก่อนหน้านี้นะครับทั้งเรื่องของการงานซึ่งไม่ค่อยแน่นอนแล้วก็เรื่องของความรักผมขออธิบายให้ฟังว่า เรื่องงานเนี่ยจริงๆเนี่ยดวงมันจะได้เริ่มต้นกับโปรเจกต์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ นะครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วมีความรู้สึกว่างานที่เราทำอยู่ ตัวบุคคลที่เกี่ยวกับงานหรือแม้แต่รายได้ซึ่งไม่ค่อยเป็นไปอย่างใจหวัง นะครับดาวพฤหัสมันหมายถึงการกำเนิดของสิ่งใหม่ๆคุณน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรืองานใหม่ๆหรืออะไรที่ทำใหม่ๆเข้ามาแล้ว ทำให้ชะตาชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง แต่อย่างน้อยที่สุดผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าดาวพฤหัสที่ทับลัคนาราศีพฤษภอยู่นำมาซึ่งสิ่งที่ดีแน่นอน นะครับดาวพฤหัสเวลาให้คุณเนี่ยจะให้คุณในลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จความโชคดีต่างๆซึ่งลัคนาราศีพฤษภก็มีโอกาสจะได้รับในสิ่งนั้นๆส่วนในเรื่องความรักที่บอกว่าอื่นๆนะครับอันนี้ถามมากันหลายคนเลยแสดงว่าชาวลัคนาราศีพฤษภก็รู้สึกไม่ต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพฤษภในวัยใดก็ตามนะ ก่อนหน้านี้ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองเนี่ยมาทับลัคนาราศีพฤษภอยู่แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นประนะครับเป็นประด้วยราชาโชคด้วย แต่ดาวอังคารเนี่ยมันมาทับอยู่กับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวที่เป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงดาวอังคารเพิ่งขยับฉากย้ายออกมาไม่นานนี้แสดงว่าที่คุณบอกอื่นๆเนี่ยมันน่าจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงสิงหาคมต่อมาถึงประมาณไปถึงประมาณกรกฎาต่อเข้าสิงหาเข้าประมาณต้นๆกันยายนแต่ณตอนนี้ที่คุณฟังซินแสหมิงพยากรณ์ให้อยู่เนี่ยดาวมันมีการขยับย้ายแล้วผมว่าคุณน่าจะมีความปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้น นะครับเพราะว่าดาวอังคารได้ย้ายออกจาก ตำแหน่งที่เป็นประแล้วแล้วก็ไปอยู่ในเรือนของดาวพุธไปอยู่ในเรือนการเงิน ซึ่งในความหมายของการพยากรณ์ในถ้อยคำความหมายตรงนี้ซินแสหมิงบอกได้ว่า คุณจะเริ่มสบายใจแล้วก็ขยับเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะดาวอังคารที่ไปอยู่กับดาวมฤตยูเนี่ยมันหมายความว่าคู่ครองหรือความรักหรือคนรักไม่ค่อยแน่นอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวพูดดีด้วยเดี๋ยวพูดไม่ดีด้วยบางทีเราเองก็สับสนไม่รู้ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรนะครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภจริงๆแต่เอาเถอะไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารหรือดาวพฤหัสที่ผมพูดถึงตรงนี้อย่างน้อยที่สุดนะครับ รอบวงโคจรของดาวบอกว่าชะตาชีวิตในช่วงเดือนกันยายนในเดือนนี้ น่าจะขยับเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่มากก็น้อยแล้วชาวลัคนาราศีพฤษภสังเกตดูให้ดีนะครับว่าโอกาสหรือจังหวะที่จะได้เริ่มในสิ่งใหม่ๆนั้นจะมีคนเปิดโอกาสที่ดีให้กับตัวคุณเอง อาจจะเชื่อมั่นในความสามารถคุณคุณเองก็รู้จักที่จะต่อยอดกับผลประโยชน์ที่ ได้รับมาก่อนหน้านี้แล้วก็จะไปได้ในทางที่ดีในอนาคตผมเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยที่บอกเมื่อกี้ว่ามาจากเรือนลาภะเนี่ยไอ้ดาวที่ไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยมันมีราหูอยู่ด้วย นะครับราหูไปอยู่เรือนลาภะไอ้ดาวเจ้าเรือนลาภะมาทับลัคนาราศีพฤษภนั่นหมายความว่าถ้าธุรกิจนี้จะต้องทำให้คุณมีการเดินทางหรือติดต่อกับต่างประเทศนะครับมักจะได้รับความสำเร็จดี นะก็มาตอบคำถามให้กับ FC ที่ถามมาทางแอปสีแดงแล้วก็แอปสีฟ้านะครับมาตอบให้ทาง TikTok ตรงนี้จริงๆถามกันมาคล้ายๆกันแหละนะครับถือโอกาสมาตอบให้ที่เดียวกันเลยนะครับขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะคิดสิ่งใดประการใดขอให้สำเร็จดังใจทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล